ให้เจ้าป้ากินแน่
เอา เอาใส่เหรอ
มาเก็บเห็ดแนวกินพี่น้อง
เขาบ่มีแนวว่าง
ใบตองบ่ พุ่นใบตองเนาะ
ใช่ยี่ดี มันคือหน่อย เอาถุงยาง
เอาอย่างนี้มีแต่แก้วนี่ล่ะเฮา
ไปหาเขาบ่ หาเขาให้เพิ่นกินน่ะบ่
เอาเข้ามา
สิแค่ใส่กินปลา แต่บ่ทันได้หาเด้เขา
ยาย
หาอยู่
กิน
โอ้ ติ๊บข้าวนี่
จ้า แล้วเอา
ติ๊บข้าวน้อย
ว่าสิบ่กินดอกอัน ไว้เอามาซื่อๆ นี่ล่ะ กินบ่ได้เด้ เห็นบ่ติ๊บข้าว
มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ
เจ้าย่ากินกันเด้อ
ก่อนสิเข้าป่าเห็ด
แก้วคือกันน่ะเด้อ บ่มีแนวกินดอก มีแต่แก้ว
เอาน้องเจ้าหาข้าว
บ้านสิหาไปหาละบ่
เอาหา
แก้วน่ะมันต้องแซ่บ
ผู้หาหา
โอ้ เพิ่นหาแล้ว
หาทุกคนก็
เอามาแม่ตุ้น
เออ หาจังใด โอ้ ลุยตุนได้บัก
ไปไหนล่ะพ่อยังเงิน
เปียงบักไง
พ่อใหญ่เงินมาเด้อ พ่อใหญ่เงินเอ้ย
แหกมานพี่น้อง มักอันนี้เด้อ มักปลาทูเค็มนี่เด้อบัดนี้เด้อ
ปลาทูเค็มคือกันเลย
ปลาทูหอม
มา มา
อีหยังบ่นี่ ทุบน้ำไปส้มบ่
ตำแล่นเลย บ่ได้ใส่หอม ใส่แต่กระเทียม
นั่งลงกินดีๆ มันสิฟ้าวแล้วเถอะ นั่งบ่ได้แม่ มันสิลุกบ่ได้
หาของ
มากัน
เพิ่นบ่ฮู้ที่ทาง
ไปเถอะก็ไปเด้อ เดี๋ยว
จ้ะ
มันไกลบ่บ้าน
ไผบ่ฮู้ที่ทาง
เขาน้ำยายนวลเด้อ
อ๋อ นี่เขา
เฮากลับคืนนี่แหละ คือแม่เพชร ผู้ใดบ่ฮู้ที่ทาง
กินเลยเขา
บ่แม่น มันไกลบ่
ปวกจักกุลตาพุ่นล่ะ
อันมองอันนั้นบ่
ป้า
แม่ได้จะออกไปบ่เนี่ย เธอใส่แม่
ออกคือกัน
ไปเอา
เบิ่งปลาตัวบัก
ปลาก็ตัวใหญ่ค่ะแท้
เอาแบ่งไปพุ่นแน่ เทียมหมู่บ่ฮอด
แบ่ง แบ่งแม่
บีไปแม่เขา บีปลาไปทางพุ่นแน่
บ่อยากบาย
อันนี้
อยากบาย
เอาตั้งแต่นี้เด้นะ
มากินซะก่อนจังไป
ดูเอาเลย
หยังน้อมนี่
หมากไฟ
บักไฟ
หวานอยู่เด้ บักไฟซื้อแล้วแม่ใหญ่ บ่บีบ่ได้กินเด้อทาง
บักคอใหญ่
เจ้าคือมันนั่งได้เนาะ
อันนี้แม่นหยังนี่ นี่แม่นหยังนี่
ปาดกะเพราอ่อนซ้อนเนาะหลายเนาะ
นี่ไง
เอาเข้ามาแม่
จ้ะ โพดเด้อ แบ่งอันนี้มาทางนี้ก็น่าเนาะ
แม่นแม่นดี เอาลงหม่องไหนเหรอ
นี่สิเอาลงนี่
เขาคือไปนั่งอยู่พุ่นมาก
มันเป็นเบาหวานเนาะ
เออ ผู้นั้นอัน ผู้นั้น
อันนี้มก
บายปลาทูหอม
บายปลาทูค่ะ มกน้ำใหม่ นั่งก็ต้องได้หา
พี่แก้วบอง
ผู้นั้นเหรอ
ใจของเขาเจ้าบ่
จุดหน่อไม้ส้ม
โอ้ย อีมอยมันมาที่แถวพุทธ
เอาได้ยินพญาเงินว่าซั่นล่ะ ว่ามันมาได้สามมื้อนี่ล่ะ มันมาเห็นหุ้มแต่เป็นปีว่าซั่น
ป้านั่นแม่ตุน
เสียไป
โอ้ย ยายพวกเจ้าเล่าจะไปเลาะใส่เนาะ
เล่าว่าบ่มี
ป้าถุงผู้ใดน่ะ ถุงป้าเอาเลย
ไปสินั่งแล้ว
นั่งเลย
มีน้ำ
ว้าย น้ำบักพริกเด้อล่ะ
แก้ว
นั่งบ่ได้ยังบ่ ไม่บ้ายเอาดอก
เป็นหยังก็ยังบ่ได้
ลูกยาก
ตายว่ากัน
นั่งคืออีแม่ตื้อนี่บ่ได้เด้
อืม
นั่งบ่ได้ ขาบ่ปวดเพียมัน
คันนั่งคือต้องนั่งแบบ
ขาบ่ปวดเพีย
แม่จังได้
บ่ปวดเพียขา
นั่งได้
เขาเอามะเขือไปทางพุ่นแน่หนึ่งมะเขือ
ว่าเป็นตะพี่เฮาจะไปพุ่นบ่มันบ่ไกลบ่ไกลดอกมองเฮาเลี้ยวมา
บ่ว่าเด้ไปทางไหน
โอ้ยหนึ่งปลาคอใหญ่
โทษยำมันอีกต้องสักก่อน
ตอนซ้อนพี่น้องเด้อ
เข้มจักอย่างเกี่ยว
ป้าไม่โทรศัพท์มาบ่
เอ้าเพิ่นโทรหาข่อยอยู่เฮาก็โทรอีกตัว
อันนี้คือหยัง
เป็นจังไดก่อน
ตำน้ำมัน
ตำน้ำมันสุก
กินหาแนวนั้นมาว่ากัน
โทษกันนะพี่ดาว
โทรเบิ่งกันน่ะไปเฮียมีสามมันจะไปทุกเข้มเลย
เนี่ยแนวแซ่บเลยแนวแซ่บ
บ้านไหนก่อน
ปลาทูเค็มแซ่บแซ่บพี่น้อง
ก็บันวาย
เพิ่นเหมือนข่อยมากุนกี่โปม
จำหัวมันเลยน้ำแบบมัน
อยู่หน้าดอก
โอ้ยเขาบ่ได้เอาเสียมมาเด้เสียมคนญี่ปุ่นเขาบ่ได้เอามาเบิ่งเสียมคนนี้
ปานทุ่ม
แต่ว่าอันนี้อยู่บ้านกุดกว้าง
ไปเงินมากินข้าว
คือสิเปลี่ยนไปหลายแนวแต่สิมาคนญี่ปุ่นติบัดนี้
บ่ได้ก้นดอกหาเก็บเฮ็ดนั่นล่ะ
ใจบ่ดี
เว้ากันซื่อ
จำปลาทูเข้มคือมีแห้งแต่เนาะมันนัวเนาะ
อืม
มื้อนึงเขาไปก้น
มันเข้มนะ
เข้าท่า
ตัวใหญ่ใหญ่จะไปซื้อแนวกินเฮียนไม่ใช่สำ
นี่นวลคือบ่แบ่งอันนี้ไปพุ่นเลย
อันไหนแม่
พ่อแล้วล่ะแม่ต้มน้ำใหม่
บ่พอ
มก
พ่อพ่อ
มกนอ
เอาลูกไหนเอาไปบ่ต้องแบ่ง
บ่แบ่งดอกบ่แบ่ง
มันสิเปื้อนถุงเนาะ
สิเปื้อน
อืม
บ่นั่งดอก
เอาซอย
ใบไปเข้มบ่ใบแก้
ไอ้หยัง
ใบบะเข้ม
ผู้ใดโทรมา
ข่อยโทรหาดอกพวง
เออโอสบานเนี่ยโอ้ยว่าจังไหนทุกข่อยจังไดทุกข่อยก็ไปเด้อมันมีบ่
ค่ะคือบ่ไปหาเบิ่งเฮ็ดบวกขาแขนศอกนี่เด้อหั่นเกิดเฮ็ดบวกขายาว
คนรับบ่
ๆอืม
ไอ้พวงหาเห็ดบ่เก่งปานใดเด้อ
อือฮึโดยเฉพาะเฮ็ดพอเราบ่หาเลยแล้วยัง
อืม
ข่อยบ่มีหมู่ไปติ
นี่ว่าเพิ่นยามเพิ่นบ่เข้าไปสิว่าบ่มีรถ
โทรเบอร์พี่โทรเบอร์
มันมีบ่กินปลา
ถึงบ่ประแดก
ตัวใหญ่ของน้องปลาคอเนาะ
โทรศัพท์น้องมาโทษ
อืม
ลูกมันหาปลาเก่งๆเลย
ไป
ไฟไม่มอหนึ่ง
โอ้ลูก
หนึ่งจนไฟไม่มอ
ดีกันแล้วติ
บ่หุ่มเมียได้ยิกดือ
คนก็ฮู้จักนะว่าเฮ็ดบ่เกิดก็บ่มา
อืมมีดคันมีดจังซี่ตกใจไปโลดเด้อนี่เด้อคัน
คันบ่มีรถได้หลายหนึ่งแสดงว่าเฮ็ดบ่ทันออก
จ้ะ
พวกไม่เห็นบ่คันบ่
มามาพี่น้องกินข้าวแล้วสิพากันไปเก็บเห็ด แนวแซ่บ
ยุงหลายคักล่ะ